โอ้เขามีรถทัวร์มาเที่ยวเนาะอาทิตย์ที่แล้ว
สองค่ะ ไปช่วยนะ
มาไปยังไง
เอามัน
โอ้ยจะโดน
แคบหมู
สีหลักไม่เห็น มันเห็นตัก จับว่าตั้งใจมันมา ไว้นะ
มีให้ได้กล้วย
เอามัน
โอ้ยจะโดน
เดี๋ยวรอกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย น้ำตกข้น
ใครจะอดใจไหวไอ้ลงกินลอรี่นะตรงนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ ต้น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 ที่ว่าอยู่ น้ำมันติด มันโดนบวกมือเขาก็เขาก็เขาก็เหยียบแล้ว อันนี้มันนิ่ม มาแล้วเนี่ย
ก็ไข่ดาว
ไอ้เราก็ยังไงไอ้เรายังไม่เห็น ไอ้เรายังเห็นผู้ชายเสีย
ไปตักผัก
มาทานที่นี่บ่อยหรือเปล่าครับ
บ่อยค่ะ
เป็นลูกค้าประจำ เป็นไงรสชาติอร่อยไหม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นเป็นลูกชิ้นเนื้อเปื่อย พิเศษกากหมู
พ่อค้าผมกล่องผมหัวเด้อ
ร้านนี้อร่อยที่สุดในนาดีแล้วค่ะ มากินด้วยกันเยอะๆนะคะ
เจ๊ปุ๋ยเปิดแล้วค่ะ
อร่อยค่ะ กลมกล่อมไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะ
อืม
ร้านแต่ดั้งแต่เดิม
อ๋อ
น้ำซุปกระดูก
ที่เด็ดมันกากหมูเนี่ย
อ๋อ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเองบ่
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นซื้อมากหนังหมูดิบมากก็มาต้ม ต้มแล้วก็มาทอดเองมาเจียวเองเพิ่น
อ๋อย้ายมากินนี่ประจำเลยบ่
ประจำมาจักปีแล้วนี่หกปีแล้วมั้ง
อืม
เพราะว่าบ้านก็อยู่แถวนี้ล่ะ
เมื่อก่อนป้าเอ่นเปิดร้านอยู่ที่วงเวียน สิบห้า ปี ปัจจุบันย้ายมาที่วัดล้านหอยได้ ห้าหก ปีนี้ค่ะ ก็มีเมนูหลักๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตกน้ำใส พิเศษแคบหมูอ่าแล้วก็มีเป็นอาหารตามสั่งกะเพราไข่ดาวผัดพริกแกงกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบค่ะ ตามลูกค้าสั่งค่ะก็เน้นๆเป็นแคบหมูให้ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ที่ลูกค้าสั่งเป็นประจำนี่คือเมนูอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะแคบหมูกะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าพันถึงแปดพันบาทอะค่ะจ้ะ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นก็ถ้าเกิดมีลูกค้าเราก็ขายให้เรื่อยๆค่ะ
อืม มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะ นอกจากจะเหนื่อยแล้วก็หยุดพักผ่อนกันมากว่าอาทิตย์เท่านั้นเนาะโอ้โดนลุ่มไหมคือคือตอนทอนห้าสิบบาท
โอ้เขามีรถทัวร์